ลุคแปลกตาแอฟ ทักษอร แต่งชุดนี้เท่แซ่บในเวลาเดียวกัน เป็นคุณแม่ที่ทั้งสวยและเก่งแถมยังวางตัวดีแบบสุดๆ นาทีนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคุณแม่ คนสวย แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ คุณแม่ของน้องปีใหม่นั่นเองค่ะ โดยตอนนี้นั้น คุณแม่แอฟกำลังถ่ายละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ที่ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องอย่างต่อ ธนภพนั่นเอง ซึ่งในอินสตาแกรมของแม่แอฟนั้น ก็มักจะโพสต์ภาพอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆ ไม่ปล่อยให้คิดถึง อย่างล่าสุดใน ไอ จี Story ของแม่แอฟนั้นก็ได้โพสต์ภาพระหว่างอยู่ในกองถ่าย ซึ่งแม่แอฟนั้นก็ได้ใส่ชุดเสื้อกล้ามสีดำ กางเกงสีดำ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าลุคนี้แม่แอฟทั้งเท่และเซ็กซี่ในเวลาเดียวกัน ไม่รู้ว่าเพราะห่างหายจากละครไปนานหรือเปล่า พอกลับมารับงานละครอีกครั้ง หลายคนก็รอคอยและอยากดูเป็นอย่างมาก สำหรับละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ละครคัมแบ็กของสาวแอฟ ทักษอร ที่เชื่อว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยอย่างแน่นอน เพราะเพียงแค่ภาพเบื้องหลังการถ่ายทำก็น่าดูเป็นอย่างมากแล้วล่ะค่ะ แฟนคลับตั้งตารอได้เลยนะคะ อีกไม่นานเราก็จะได้ชมกันแล้ว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ